นะพ่อนะ ถ้าไม่ไปไหนเก้าสามสามเก้าครับเก้าสามสามเก้าครับของน้อยครับงวดที่แล้วให้เจ็ดหกหกเจ็ดตัวเดียวครับพ่อครับขอนมกินหน่อยครับ
ตัวไหน
อุ้ยอุ้ยอะไร เยอะเลยคุณมากันในบ้านหลังนี้เยอะเลยเนี่ยครับ
ก็นี่ไงมาทำให้เขาเนี่ย
โอ้ พ่อพ่อพ่อกับแม่ไปทั่วเลยงวดที่แล้วน้อยก็ให้งวดนู้นน้อยก็ให้งวดนู้นน้อยก็ให้งวดหกสามก็ถูกสี่หกก็ถูก จิตจิตจิตออกมายังไงครับมีแม่ถูกสองร้อยครับ พ่อแม่ซ่อนเงินไว้ในกระเป๋าในตู้แม่ให้พ่อรู้ครับพ่อเอาหมดเขาส่งมาให้พ่อก็เอาหมดพ่อทำบัญชีให้แม่ทีสิครับ พ่อเอาแต่พ่อเอาไปลงทุนหมดเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวก็ได้คืนครับ สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อเยอรมันฝั่งลาวแล้วก็ศิลปินภาคใต้ครับสงขลาแล้วก็บึงกาฬครับกรุงเทพหลวงพ่อเปิดแล้วหลวงพ่อ แล้วก็หลวงพ่อสมหวังครับแล้วก็นนท์ครับแล้วก็ปัตตานีครับแล้วแล้วที่ไหนอีกนะพ่อ ที่ที่ที่ไหนนะพ่อที่
ทุกที่ทุกที่ เชียงใหม่เชียงรายอะไรมัน
ที่ไม่ใช่ที่พ่ออยู่อะไรเนาะที่ให้ซื้อโต๊ะให้น้อยอะครับ
อ๋ออยู่
แล้วก็พ่อที่อยู่
อยู่นครปฐม
นะไม่ใช่
ที่โต๊ะน่ะ
นครปฐมครับนครปฐมมีแม่แม่พ่อพ่อของน้อยนะครับนครปฐมก็อยู่ที่ อยู่ที่เยอะเลยครับเรียกไม่ถูกครับและทางโคราชด้วยครับแม่เยอรมันครับน้อยมาแล้วครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอนมกินหน่อยครับพ่อพ่อแม่แม่เนาะพ่อยังอยู่เก้าสามตัวเดียวครับวันที่สิบห้าโค้งดุดครับ โอ้ ถ้าเลขกลางไม่มาก็ถูกสามตัวบนนะครับงวดนี้ครับ
ครับ
ญาติแม่เยอะจริงๆเลยครับโอ้จะตีกันตายแล้วครับเยอะมากครับ พ่อครับให้กล่องหนึ่งครับ พ่องวดนี้ได้กินไก่ เอฟ ซี เนาะพ่อเนาะ
ได้ได้ได้
ครับ พ่อแห่กฐินเสร็จแล้วพ่อไม่ต้องขึ้นข้างบนนะครับ
กลับเลย
ไม่ต้องขึ้นครับ
ไม่ต้องขึ้นไปข้างบน
ครับ
เอาแล้ว
เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่เขาอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวเขา เราไม่ได้บนทำเสร็จแล้วก็ให้เขานับแล้วก็ให้เขาส่งไปนะพ่อเนาะ ให้แม่ขึ้นไปไหว้คนเดียวครับ
มาแม่ไม่ตื่นช่วยพ่อหน่อยเว้ย
พอเที่ยงก็ออกเดินมืดไหมพ่อเที่ยงอ่ะ
ไม่มืดหรอก
ครับพอเที่ยงก็ไปก็
อันนี้จะเขียนให้ เอฟ ซี ไหมนี่ เขียน
เขียนครับ
เขียนอ่ะ
แต่ย่าแก แกวนย่าไม่ใช่เหรอ เออมึงแอมเนี่ย โอ้โห ให้บอก เฉพาะคนแก่ไอ้ไอ้พวกมีแรงแล้วมันจะรู้จักมาหาแดกก็ปล่อยมันเถอะ
คุยไปถ่ายผักชี
อย่าว่าน้อยตะกะเลยนะครับพ่อครับ
มาตีห้ากลับหกโมง มาสองโมงกลับสิบเอ็ดโมง มันมีเวลาไงเพราะว่า
มาด้วย หมายุ่งหมาเลยยาว
พ่อครับเดี๋ยวงวดนี้น้อยจะเอาให้ได้นะพ่อเนาะพ่อจะได้มีตังค์ไว้ทำบุญ
ครับ
มีมีพี่ๆน้องๆเขาด้วยแล้วก็น้อยด้วย ระวังนะครับหวยงวดนี้ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลห้าห้านะพ่อ ระวังนะเลขกลางนะครับ
ปล่อยไว้เมื่อวานนี่ไง อาบน้ำป่ะ กินแล้ว จะเล่นไปส่งหลานเด้หลานไม่อาบน้ำเหรอ แล้วก็ทายก
มึงเข็นไม่ก็ได้ปะเดี๋ยวจะมึงเดินไปรับไม่เอา
ของคุณรักลงไหมครับ
เออไป ถงถงไม่มีเลยอ่ะ
เวลานั้นมันก็บอกจะเล่นบอลรถติดกันแล้วนะอยู่วัดมาต้า อยู่ในคลองเนี่ย
ขออีกกล่องหนึ่งครับ <laughs> เมื่อคืนน้อยไม่ได้กินเลยครับ
หิว
หิวหิวครับ <laughs> เขาไม่ให้น้อยเข้าบ้านครับ
ทำไมเรา
ก็มันเยอะก็พ่อไม่บอกให้น้อยเข้าบ้านนะครับน้อยจะเข้ายังไงแล้วครับ
แล้วแม่ไม่บอกแน่
แม่ไม่ได้บอกเลยแม่เอาแตะคุยกับเขาครับสวัสดีครับ
โจ้ไอ้ไก่ซื้อเจ็ดเจ็ดวนไอ้แจ็คขยุงบอกไอ้ไก่ไม่ซื้อต้องซื้อแล้วยังไม่ซื้อเลย
เสียคมก็ถูก
พี่คมถูกเพราะพี่คมซื้อ
อุ้ยแม่ก็ถูกน้อยให้ให้น้อยจะเขียนไว้ให้ครับ พ่อพ่อดำมาดูครับพ่อดำครับน้อยน้อยน้อยให้ตัวเดียว วันวันที่เท่าไหร่นะพ่อ
สิบหกสิบหก
วันที่สิบหก
จักรินแวะวัดเอาหม้อแบตมาให้
เดือนสิบนะพ่อเนาะ
สิบ
นี่ไงจะมาใส่ไอ้นี่ไว้ให้พระไง
โอ้
หกหก หกแปด
คิวขาดเลยป่ะ
โอ้ เลอะหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้อย บุญนะครับล่างให้ไว้ตัวเดียวเลย ล่างครับ ซื้อกลับด้วยนะครับพ่อครับ ซื้อกลับด้วยงวดนี้ให้ล่างครับของน้อยครับเดือนสิบได้บุญยังไม่ให้โค้งสุดท้ายวันที่สิบห้านะพ่อนะ
หันมานี่ดิ
โอ้ นี่ครับ
สวิตช์มันทำงานอยู่
ล่างครับน้อยให้เก้าสามสามเก้าตัวเดียวครับน้อยให้แค่นี้นะครับ น้อยมากับพ่อกับแม่เดี๋ยวน้อยจะรีบกลับนะพ่อนะ
ครับ
อุ้ยหวังหวังว่าไอ้หวังไม่ตายแน่อีกนะพ่อไอ้หวังตายแน่ตายแน่หวังครับ นี่ครับ น้อยให้เก้าสามตัวเดียวครับต้องซื้อสามเก้าด้วยนะอย่างเจ็ดหกหกเจ็ดนะครับ ถ้าบึ้นก็จะบึ้นห้าห้าครับงวดนี้ครับ แต่จะบึ้นบุญบุญมีศูนย์มีเก้าครับบุญ น้อยได้สองตัวแล้วเหลืออีกตัวเดียวครับบุญมีศูนย์มีเก้าครับ บุญนะครับมีศูนย์มีเก้าครับ บุญครับ มีศูนย์ถ้าจะมาก็มา ระวังหวยตุกเก่านะเจ็ดหกหกเจ็ดนะพ่อ
ครับ
ถ้าไม่นั้นมันออกกระดูกขึ้นเลยครับเจ็ดหกหกเจ็ดครับ น้อยได้ทอดกฐินกับพ่อแล้ว พ่อพ่อพ่อชม พ่อครับเดี๋ยววันที่สิบห้าบ่ายโมงน้อยไปโค้งสุดท้ายบุญหางหนึ่งล่างหางหนึ่งนะครับ
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวระวังให้ดีนะบุญมีพ่อพ่อแม่แม่ครับบุญมีศูนย์ตัวหนึ่งครับ แล้วก็เก้าตัวหนึ่งครับบุญครับบุญเดี๋ยวอีกตัวเดียวเดี๋ยวน้อยไปให้ครับพ่อพ่อแม่แม่ของน้อยครับระวังบุญนะครับงวดนี้ครับสามตัวครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับ เอฟ ซี ของน้อยทุกๆคนครับ บุญมีศูนย์มีเก้ามีศูนย์มีเก้า วันที่สิบห้าครับโค้งสุดท้ายเดี๋ยวน้อยไปให้ตอนนี้เก้าสามอยู่อย่างเก่าครับ เก้าสามครับ ระวังจิตหกไว้สักห้าบาทก็ได้ครับจิตหกครับตัวเก่าของน้อยครับว่ากลัวมันจะมาเด้งเลยครับซื้อกันไว้ห้าบาทนะพ่อเนาะ
ครับ
กันไว้ห้าบาทครับแค่นี้นะครับของน้อยครับน้อยจะไปแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อตีครับ
ครับครับ
หลวงพ่อบอกไอ้น้อยมึงไปกับพ่อกับแม่มึงนั่นแหละมึงไม่ห่วงวัดเลยหลวงพ่อว่าใหญ่เลยครับ งานใกล้กฐินแล้วมึงก็หนีก็หนีไปกับพ่อกับแม่ครับ เมื่อวานนี้ แม่เรียกไอ้น้อยมาด้วยครับแค่นี้นะพ่อวันที่สิบห้าโค้งสุดท้ายครับ
ครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย